อันนี้แม่ทิพย์ก็จะตักเอาไปวัดนะคะ แม่ทิพย์ก็จะไปทำอาหารหวานต่อนะคะ ต้มไปทีละน้อยๆนะคะ
แล้วอันนี้ก็เป็นเครื่องนะคะแม่ทิพย์ก็จะใส่รวมกันไปเลยจ้ะ แล้วก็จะเอาน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆมาวางนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องของลอดช่องสิงคโปร์นะคะ ก็จะมีมะพร้าวอ่อน มีขนุน แล้วก็มีเฉาก๊วยนะคะ
นี่ก็เป็นน้ำเชื่อมนะคะ
อันนี้ก็เป็นก้อนน้ำแข็งนะคะแม่ทิพย์ก็จะใส่ จะใส่ก้อนน้ำแข็งลงไปนะคะ เขาจะได้ลอดช่องจะได้ไม่ไม่อืดจับตัวเกินเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวกว่าจะไปถึงวัดกว่าพระจะฉันแม่ทิพย์ก็กลัวเดี๋ยวลอดช่องจะอืดนะคะ เสร็จแล้วค่ะลอดช่องสิงคโปร์ใบเตย ใส่เฉาก๊วยใส่ขนุนมะพร้าวอ่อน ทำไปวัดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
กยมุนีสมา
โตนะ
เตนะ
พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ และพระรัตนตรัย ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับ ซึ่งผ้าอาบน้ำฝน และเทียนพรรษา
ถวายเทียนก่อน พวกเราที่มาพร้อมกันนะยกมือสาธุก็แปลว่าดีแล้วนะโยมพร้อมกัน อ่าป้ามา เนติสังฆายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทว ที่รักษาที่ เอา
นมัสการค่ะพระอาจารย์
อ่า
Schöner Camping. Schöner Camping. อิ่มก็วิ่งเลยพี่
Bau die Schnee
โอ้ยพวกวันก็แล้ว